Flatware ไม่ใช่แค่ของใช้บนโต๊ะ แต่มันคือจุดแรกที่ลูกค้าสัมผัส และเป็นหนึ่งในประสบการณ์ของแบรนด์คุณสำหรับร้านอาหาร คาเฟ่ หรือโรงแรม การจัดโต๊ะในโรงแรมหรือร้านอาหารดีๆ ต้องใส่ใจทั้งตำแหน่ง และความรู้สึกของลูกค้า เพราะทุกองค์ประกอบบนโต๊ะสะท้อนระดับของการบริการค่ะ ตั้งแต่ช้อน ส้อม มีด ไปจนถึงจานรองและแก้วน้ำ ทุกชิ้นควรถูกวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้หลัก Fine Dining หรือ Table Setting ที่เหมาะกับสไตล์ของร้าน โต๊ะที่จัดอย่างพิถีพิถันจะช่วยยกระดับบรรยากาศร้าน และทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความใส่ใจตั้งแต่วินาทีแรกที่นั่งลงเลยค่ะ เรามีให้เลือกมากกว่า 30 แบบจะเน้นดีไซน์ ความทน หรือความคุ้มค่า ก็จัดให้ได้ค่ะ Flatware ที่ดีช่วยส่งเสริม character ของร้านได้จริงๆ จะคลาสสิก โมเดิร์น หรือเรียบหรู ที่ Sevenfive เรามีให้เลือกครบเลย เพราะรายละเอียดเล็กๆบนโต๊ะอาหาร คือความประทับใจใหญ่ๆสำหรับลูกค้านะคะ ถ้าคุณกำลังมองหา Flatware และอุปกรณ์จัดโต๊ะที่สวยและใช้ดี ลองแวะมาที่ Sevenfive นะคะ เราเตรียมของจริงให้คุณเลือกและจับได้ครบเลยค่ะ